ว่ายกับสิงโต <laughs> เออ เหมือน <laughs> มันแล้วมันก็เข้ามาปุ๊บ ผมก็ว่ายอยู่มันก็กระโดดลงมาเล่นด้วย มันก็ อุ้ย มันแบบมันตกใจแล้วมันบอกว่า มันลืมถอดถุงเท้า <laughs> ลืมมันลืมถอดถุงเท้าลงสระน้ำ
ลืมถอดถุงเท้า เปียกเลย บ้าแล้วโอ้
ไม่รู้ดิพี่ขำว่าคนบ้าอะไรลืมถอดถุงเท้าลงสระน้ำ
ใส่ถุงเท้าครับ
คนบ้าอะไรลืมถอดถุงเท้าลงพอพอพอลงมาเสร็จปุ๊บอุ้ยผมลืมถอดถุงเท้าไม่พอเอาขึ้นมาปุ๊บ เปียกหมดเลย <laughs> อุ้ยเปียกหมดเลย
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็คิดไว้แล้วนะว่าเราจะถอดแล้วทำไมมันลืมไม่รู้ ครับ
กางเกงว่ายน้ำก็ไม่แน่นด้วย
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
ไม่ประทับใจอ่ะเปิดตัวมาไม่ไม่ไม่ประทับใจคนฟังอย่างเรานะเมื่อกี้มันไม่แบบ มันไม่เออ attack ที่ heart เราอย่างเงี้ยแบบเออแบบขนลุกอะไรอย่างเงี้ย ต้องเอาเขาขนลุก
อย่างที่เคยเคยฟังก็ไม่รู้สึกอะไรแต่พอมาร้องเองแล้วมันแบบ <laughs> เหมือนพลังมันจะออกมาเหมือนแบบเออเราเป็นหนึ่งในแปดคนที่ได้ร้องเพลงเพลงนี้
มันดีค่ะ <laughs> ก็สนุกดีค่ะเอ่อท่อนแรกเลยค่ะ ฉันจะไม่ท้อ
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตาม
แต่ไม่ได้คิดว่าอยากร้องท่อนไหนแต่คิดว่าเออมีท่อนหนึ่งที่แบบความหมายดีซึ่งเราก็ชอบคือท่อนเนี้ยค่ะ
ฟ้า ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่
ตอนที่ดู The Star สี่ครับพอได้ยินเพลงนี้แล้วก็แบบ เออถ้าเราได้ร้องก็คงดีอะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดในใจ
และฉันจะไม่ยอมแพ้จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน
ก็ร้องท่อนไหนก็ได้ครับในเพลงนี้ผมว่า มีความหมายดีหมดเลย
ก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ปลื้มแล้วก็แบบอยากฟังทั้งหมดแล้วอะว่าแบบมันออกมาเป็นยังไงแล้วเฮ้ยนี่เราร้องนี่ท่อนของเรานี่ร้องพร้อมกันอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบดีอะค่ะ
มาทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่าที่อยู่เป็นคนสุดท้าย
ท้าย
ท้าย
นุ่มไปท้ายอีกมาเมื่อจบท้ายอ่า
ดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน ดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า ดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
ช่องนอกช่องนี้ระหว่างนั้นค่ะ ค่ะช่องไฟเข้าไปซ่อนอยู่ข้างในเขาทำไม
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำ
ต้องทำให้พร้อมกันนะ อันนี้คือหนึ่งสองสามสี่ย่อห้าหกเจ็ดแปดแอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งเก้าขึ้นเก้า
ฟุกเคยเรียนเต้นในฟิตเนสแต่ว่าป้าฟุกเขาเป็นแบบว่าเหมือนครูสอนเต้นด้วยไงครับแล้วเขาก็แบบว่าทำแบบเป็นทีมเต้นแบบเป็นเด็กๆเงี้ยครับแล้วก็แบบไปแข่งก็ดีครับชอบครับ <laughs> รู้สึกว่าง่าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ก็ไม่ยากมากค่ะ ก็บางคนก็ยังลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คอยเตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แบบว่างงเรื่อง blocking อะค่ะ ก็มีบางครั้งที่หลงหลงลืมลืม
จะร้องไปตามที่ใจมันแหลกเพลงที่กูต้องไป
ก็ตอนแรกก็ยากครับเดี๋ยวตอนนี้ไม่ค่อยยากแล้ว อาจจะได้ทักษะจากเอ่อวงโยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะจะมีเดิน marching ท่านู้นท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับตอนตอนนั้นเล่นเมโลโฟน
ไปหนึ่งสองสามนะคะหนึ่งสองสามย่อถูกต้องหนึ่งสองสามดีขึ้น
ตอนแรกตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นปัญหาหนักขนาดนี้ตอนแรกนึกว่าจะมีน้องเป็นเพื่อน สิงโตนึกว่าจะมีเป็นเพื่อน เปล่าเลย
สมอง อก ตรงนี้ไว้ แอนไปให้ไกลที่สุด กดและหักหักขานั่นแหละหักตรงนี้ อ่าเอาไปแอนหนึ่งสองสาม
มันเหมือนพยายามแล้วแขนขามันจะพันกันหมดว่าจะตบเท้าไหนคือแบบเหมือนจะตบเท้าซ้ายแต่อยู่ดีก็เอาเท้าขวาขึ้นมาอย่างเงี้ย
เอาหัวนำอึ๊บ เอาหัวไป เอาออกไป เอ็นไปและ เฮ้ย <laughs> จะรีบไปไหน เอาไป
มันแบบตอนอย่างหนึ่งคือมันเก่งด้วย มันเก่งแล้วแบบมันพยายามมัน อยากทำได้มัน ก็เห็นยังมีที่วางมากมาย กลัวกลัวมากเฮ้ยพรุ่งนี้กลัวมากคือถ้าทำไม่ดีเนี่ย มันไม่ใช่เราเสียคนเดียวมันเป็นงานกลุ่มภาพรวมออกมามันก็จะ หมดเลยก็ วันๆอยู่เหมือนกันแต่ วันจะเต็มที่
หลังจากที่ผ่านการฝึกซ้อมและฝึกฝนอย่างหนักตอนนี้เหลือระยะเวลาอีกหนึ่งคืนเท่านั้นที่จะให้พวกเขาเตรียมตัวสำหรับการขึ้นเวทีสำคัญเวทีแรกของพวกเขากับงานแถลงข่าวเปิดตัว แปด คนสุดท้ายของ เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี ห้า ในคืนก่อนวันแสดงมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
กังวล ค่ะเพราะว่าพี่ตุ๊กตาก็บอกค่ะว่าคือมันยังไม่แรงพอค่ะ เจาะไปถึงคนดูอะไรเงี้ยค่ะคือขึ้นไปบนเวทีแล้วมันก็ต้องประหม่าต้องอะไรด้วยค่ะก็เลยอยากให้ซ้อมกันจนชินแบบให้มันเข้าเส้นเลือดเลยค่ะพี่ยังไม่ได้นัดค่ะแต่เดี๋ยวหนูกำลังจะไปบอกค่ะ
นะ
ก็อันนี้แหละ ก็เป็นห่วงตัวเองแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนๆด้วยค่ะ
เอาเพลงกลุ่มเพลงอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ คือก็ก็ชวนแต่ว่าไม่มีใครมา
ท้องแข็งย่างเนี่ยมาจับ อืม ไม่ท้องปะเนี่ย มีท้องปะเนี่ย นี่นี่จากตรงนี้
แต่ว่าก็มี หนูพี่ดิวอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ซ้อมบางๆ ซ้อมกับน้องแกนขอให้เขามาซ้อมให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สนับสนุนโดย ยิ่งรูดยิ่งออม ด้วยบัตรเครดิตไทยพาณิชย์ Family Plus บางสะกดทุกอารมณ์คมทุกช็อต Slim Cyber Shot จาก Sony เลือกคุณค่าที่แท้จริงให้อยู่กับเราเสมอ Toyota Vios เป็นผู้ชายสบายๆยาดมเพปเปอร์มินต์ฟิล บะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบควิกแสบเข้าเส้น และแล้วก็มาถึงเวลาที่พวกเขาทั้ง แปด คนจะได้พิสูจน์ความสามารถของพวกเขาต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติจากหลายแขนง กับงานแถลงข่าวเปิดตัว แปด คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี ห้า ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ครับ บรรยากาศในวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างและพวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ